อ่ะครับผมครับวันนี้ครับมาร่วมงานครับรู้สึกเป็นไงบ้างฮะ
ครับผมก็ต้องขอบคุณทาง RobinsonSuperJeans มากๆเลยนะครับผมที่เชิญเจนกับพี่เน็ตแล้วก็มีพี่แม็กแล้วก็น้องเฟิร์สมาด้วยครับวันนี้ก็ตื่นเต้นมาก
ใช่ครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณทางแบรนด์ของพวกเราด้วยครับผมก็ Henry Como นะครับผมแล้วก็
ๆใช่ครับ จีนเดนิมครับผมจีนเดนิม
ใช่ครับผมเพราะว่าให้พวกเราได้มีโอกาสได้มาเดินแบบของยีนครับผมแล้วก็พี่แฟนคลับก็ให้การตอบรับดีมากครับ
ใช่
ปกติแล้วยีนยีนกับชีวิตประจำวันเรามันเข้ากันยังไงครับปกติ
โอ้จริงๆถ้าพูดตามตรงเลยเจมส์ใส่กางเกงยีนแทบจะทุกๆวันเลย
อ่า
ใช่ครับผมแบบไม่ว่าจะเป็นยีนสั้นหรือยีนยาวคือเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่น่าจะเป็น item หลักที่หลายๆคนน่าจะขาดไม่ได้อะไรเงี้ยครับใช่
ใช่ ครับผมส่วนผมก็คือยีนก็คือมีประจำบ้านนะครับผมเพราะว่ารู้สึกเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อยีนแล้วก็มีความเหมือนกับ formal ก็คือใส่เสื้อเชิ้ตครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ชอบแต่งตัวสบายๆแต่ว่ายังอยากมีความเป็น formal อยู่ด้วยครับผมใช่
อย่างยีนมันตอบโจทย์ในชีวิตประจำวันเรายังไงบ้างครับมันเข้ากันง่ายเลยเนาะ
ใช่ครับผมก็แบบว่าแบบ look and match หรือว่าคือก็ถ้าเผื่อเราจะออกไปข้างนอกเนี่ยแค่ใส่ยีนกับเสื้อยืดตัวเดียวจบแล้ว
อ่าอ่าฝากแฟนๆติดมาเที่ยวงานนี้หน่อยครับ
ครับผมก็ฝากนะครับผม
ครับผม
RobinsonSuperJeans นะครับผมทุกคนสามารถมาช้อปปิ้งกันได้จนถึงวันที่ หก พฤศจิกายนนี้
ใช่ครับผมก็ตอนนี้เราอยู่ที่สาขาอ่าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเนาะก็สามารถที่จะมาที่นี่ได้นะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าคือไม่ได้มีแบรนด์เราแค่อย่างเดียวก็สามารถมีแบรนด์อื่นๆได้ด้วยมากกว่าสามสิบแบรนด์เลยก็สามารถที่จะมาช็อปได้ครับผม
อืม ใช่ครับ
อ่างานคู่เราหลังจากนี้เป็นจะมีอะไรให้เห็นบ้างไหมครับ
อ๋ออ๋อ
ครับ ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมพี่เจตคนกลางนะครับผม on วันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้นะครับผมทางช่องวัน
ใช่ครับผม
สามสิบเอ็ด ครับ
ครับผมก็ยังไงก็ขอฝากด้วยแล้วก็เราก็จะมีโปรเจกต์เร็วๆนี้ด้วยใช่เอ้ยพูดได้ไหม
อ่า
ได้แหละ
ก็ได้แหละก็มี
ได้แล้วล่ะ
ได้ก็ก็มีโปรเจกต์ครับผมเป็นโปรเจกต์ของค่ายนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมว่าจะเป็นอะไรครับ
ได้แหละ ใช่ ครับ ครับยังไงก็ขอฝากด้วยครับ
ครับอย่างซีรีส์ซีรีส์ที่เราจะเห็นเนี่ยครับมันเราคาดหวังกับมันยังไงบ้างฮะ
ครับ
โอ้จริงๆแล้วคือมันก็อ้าวก็ถ้าเกิดพูดตามตรงเลยก็คือเรามาจากซีรีส์เรื่องอย่าเล่นกับนนท์ใช่ไหมครับมันก็จะมีความแบบเป็นดราม่าเป็นโรแมนติกอะไรเงี้ยแต่เรื่องพี่เจตคนกลางมันจะเป็นฉีกไปอีกแนวเลยอะไรเงี้ยเราก็อยากจะคาดหวังให้ทุกคนมีรอยยิ้มกับซีรีส์เรื่องนี้ครับก็ยังไงก็ขอฝากอ่าติวเตอร์กับยิมด้วยเพราะว่าน้องก็มารับช่วงต่อใช่ครับ
เรากดดันไหมกดดันไหมกดดันไหมแบบต้องมาเราพูดต่อ
จริงๆแอบไม่ได้กดดันมากครับผมเพราะว่าด้วยความที่พี่เจตคนกลางเป็นคนละ mood กับอานนท์เลยครับผมแล้วก็รู้สึกว่าคนน่าจะเข้าถึงได้ง่ายกว่าเพราะด้วยความที่มันมีความตลกแล้วก็ผมพูดได้เลยครับผมว่าติวเตอร์กับยิมอ่ะตลกแน่นอนเพราะว่าด้วยความที่เนื้อเรื่องก็พี่ชีวินเป็นผู้กำกับด้วยครับผมก็รับรองว่าทุกคนจะตลกแล้วก็บอกต่อแน่นอนครับ
ใช่ตลก ครับผม
ยากไหมยากไหมกับบทบาทเรื่องนี้แบบ
จริงๆแล้วมันก็อาจจะยากตรงที่อาจจะต้องปรับ mood นิดเดียวเองนิดเดียวเองเพราะว่าแบบเพราะว่าเรื่องอย่าเล่นกับอานนท์อย่างเงี้ยมันจะแบบเหมือนคนละคนกันเลยอะไรเงี้ยครับผมก็จะมี
อ่า ครับ
ใช่
แค่เรื่องนี้ใช่
อ่ะฝากแฟนๆติดตามหน่อยครับซีรีส์
ครับผมฝากไว้นะครับผมพี่เจตคนกลางนะครับผมก็ on สิบ พฤศจิกายนนี้นะครับผมทางช่องวันนะครับผมแล้วก็ยังไงก็ฝากพี่ๆชาวดูมันดิด้วยนะครับผมมีหลายคนนะครับผมฝากด้วยครับ
ครับผมยังไงฝากด้วยคร
โอเคคัรับ
นะ
บ
เรียบร้อยครับ
ครับ
<laughs>